3เรื่องที่เราอยากบอกก่อนไปเขาหลวงสุโขทัย เขาหลวงสุโขทัยเป็นอีกหนึ่งเส้นทางเดินป่าสุดฮิตที่ขึ้นชื่อมากเรื่องความชัน วันนี้มี 3 เรื่องที่อยากแนะนำทุกคนก่อนมาเดินเขาที่นี่ครับ อย่างแรกมาตอบคำถามก่อนครับว่าเขาหลวงสุโขทัยเหมาะกับมือใหม่ไหม ผมว่าที่นี่เหมาะกับมือใหม่ครับ แต่ว่าต้องเตรียมตัวเตรียมใจก่อนว่าเกือบตลอดเส้นทางเป็นทางชัน แต่ว่าระยะทางไม่ไกลครับ เพียงแค่ขาละ 3.7 กิโลเท่านั้น ค่อยๆเดินเหนื่อยก็พักก็ถึงได้ไม่ยากครับ แล้วก็การเดินทางมาที่นี่สะดวกทีเดียว มีลูกหาบ มีเต็นท์ให้เช่า แล้วก็มีข้าวไข่เจียวด้วยครับ อย่างที่ 2 ส่วนตัวผมแนะนำให้พก trekking pole มาครับ เพราะว่าที่นี่เป็นทางชันตลอดเส้นทาง แล้วก็ช่วงหน้าฝนพื้นดินลื่น การใช้ trekking pole จะช่วยผ่อนแรง โดยเฉพาะขาลงจะช่วยป้องกันการเจ็บเข่าและไม่ให้ลื่นล้มได้มากเลยครับ อย่างที่ 3 อย่าลืมเดินให้ครบทุกหน้าผานะครับ บนยอดเขาจะมียอดเขาพระเจดีย์ยอดภูกา ยอดเขาพระแม่ย่า ผานาลาย และผาชมปง ขึ้นไปทั้งทีก็ต้องชมวิวสวยๆให้คุ้มครับ เพื่อนๆที่เคยไปเขาหลวงสุโขทัยแล้วเป็นอย่างไรบ้างมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ